ตำนานพระเกจิ หลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดจันทารามหรือวัดท่าซุง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนั้น ท่านมีชื่อเสียงเลื่องลือด้านการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน ตามภูมิประวัติหลังมรณภาพร่างสังขารของท่านก็ไม่ได้เน่าเปื่อยไปแต่อย่างใด และก็ได้มีการเก็บรักษาไว้ที่วัดท่าซุงมาจนถึงปัจจุบันนี้ กล่าวกันว่าคนที่ต้องการที่จะเป็นศิษย์ของหลวงพ่อท่านนั้น ไม่ต้องขออนุญาต แม้ว่าจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนเลยก็ตาม แต่ก็รับเป็นศิษย์ได้ เพียงแค่ได้ปฏิบัติตามดังนี้ก็คือ ศิษย์ชั้นที่สามรักษาศีลห้าเสมอ ซึ่งอาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้าง แต่ก็ให้พยายามรักษาให้ครบถ้วนให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ ถัดมาก็คือศิษย์รุ่นกลาง ก็คือมีศีลบริสุทธิ์เป็นปกติ พยายามรักษาอารมณ์สมาธิอยู่เสมอตามสมควร ไม่ละเมิดศีล และลำดับสุดท้ายก็คือศิษย์เอก ให้รักษาศีลห้าให้ครบถ้วนเป็นปกติ เคารพพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์ และไม่สงสัยในความดีของท่าน มีอารมณ์ตั้งมั่นว่าถ้าหากว่าตายจากคนในชาตินี้แล้ว ก็ขอไปนิพพานเพียงจุดเดียว และให้พยายามละความโลภโกรธหลงลงเสีย หลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้นท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค พระเถราจารย์ชื่อก้องด้านวิปัสสนา อันมีลูกศิษย์ลูกหามากมายกระจัดกระจายทั่วประเทศ บุญบารมีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้น เป็นที่ประจักษ์แก่เหล่าศิษยานุศิษย์โดยทั่วไป ซึ่งบางคนก็ว่า ท่านนั้นมีญาณอย่างรู้วาระจิต แต่ที่แน่ๆก็คือท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาเป่ายันกรอบเพชรมาจากหลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านมีนามเดิมว่านายสังเวียนสังสุวรรณ ถือกำเนิดเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ แปด กรกฎาคม ปี พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งตรงกับวันเสาร์ขึ้นเก้าค่ำเดือนแปด ปีมะโรง ณ ที่ตำบลสาลี อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านเกิดมาในครอบครัวชาวนาที่มีฐานะค่อนข้างที่จะดี มีบิดาชื่อนายควง และมารดาชื่อนางบุญสมสังสุวรรณ ท่านเป็นบุตรคนที่สามจากพี่น้องทั้งหมดห้าคน เมื่ออายุได้หกขวบท่านได้เข้าเรียนหนังสือที่โรงเรียนประชาบาลวัดบางนมโคจนจบชั้นประถมปีที่สี่ เมื่ออายุได้สิบห้าปี ท่านก็ได้ย้ายมาอยู่กับยายที่บ้านหน้าวัดเรไร อำเภอตลิ่งชัน จังหวัดธนบุรี และก็ได้ศึกษาการแพทย์แผนโบราณ จนอายุได้สิบเก้าปีก็เข้าเป็นเภสัชกรทหารเรือสังกัดกรมแพทย์ทหารเรือ พออายุได้ ยี่สิบ ปีท่านก็เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ณ ที่วัดบางนมโค อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีท่านพระครูรัตนาภิรมย์เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านพระครูวิหารกิจจานุการปานโสนันโทเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และท่านพระอาจารย์เล็กเกสโรเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากนั้นท่านก็สามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอกภายในระยะเวลา สาม ปี คือนับตั้งแต่ช่วงอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ปีตามลำดับ ต่อมาท่านก็ได้ศึกษาด้านพระกรรมฐานกับครูบาอาจารย์หลายท่าน อาทิเช่น หลวงพ่อปาน สุนันโทวัดบางนมโค หลวงพ่อจงพุทธสโร วัดหน้าต่างนอก พระอาจารย์เล็กเกสโร วัดบางนมโค พระครูรัตนาภิรมย์วัดบางแพน พระครูโดมสมาจารย์วัดน้ำเต้า หลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอ หลวงพ่อเนียมวัดน้อย หลวงพ่อโหน่งอินทสุวรรณโนวัดคลองมะดัน และหลวงพ่อเรื่องวัดใหม่พินสุวรรณ ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ได้เข้ามาจำพรรษาอยู่ที่วัดช่างเหล็ก อำเภอตลิ่งชัน จังหวัดธนบุรี เพื่อเรียนภาษาบาลี จนสอบได้เปรียญธรรมสามประโยค เมื่อนั้นจึงได้ย้ายมาอยู่ที่วัดอนงคาราม ต่อมาก็ได้เป็นรองเจ้าคณะสี่ วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโค และได้ย้ายไปอยู่อีกหลายวัดด้วยกัน จนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ท่านจึงได้มาอยู่ที่วัดท่าซุง ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หลวงพ่อท่านก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ ชั้นสามัญที่พระสุธรรมยานเถระ และในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชพรหมยานไพศาลภาวนานุสิทธิ์มหาคณิสสรบวรสังฆาราม คามวาสี หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ด้วยโรคปอดบวมรุนแรง สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบหก ปี หลวงพ่อท่านนั้นได้สร้างวัตถุมงคลเอาไว้อย่างมากมาย อาทิเช่น พระคำข้าว พระหางหมาก เหรียญท้าวเวสสุวรรณ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญเกลียวเชือกรุ่นแรกปีพศสองพันห้ ร้อยสิบหก พระสมเด็จองค์ปฐม เหรียญมหาลาภเอกราชปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ และพระกลีบบัวรูปเหมือนหลวงพ่อ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้น ส่วนพุทธคุณของวัตถุมงคลทุกรุ่นทุกองค์ของหลวงพ่อท่านนั้น ก็ล้วนเต็มไปด้วยความเข้มขลังและพลังศรัทธาครบครัน แต่โดยมากแล้วจะมีความโดดเด่นทางด้านลาภผลนั่นเองครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวของพระอริยสงฆ์ผู้ทรงธรรม นามว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดจันทาราม หรือว่าวัดท่าซุงอำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี นั่นเองครับผม และสำหรับในคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวนำรายการจากไปก่อนละเด้อ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย